สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กลต
กลต
ขอเล่าง่ายๆ
ขอเล่า
ปัจจุบันที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ข้อมูลคือสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาตลาดทุนไทย โดยเฉพาะงานวิจัยที่กลายมาเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญ ที่ช่วยให้เราเข้าใจตลาดทุนได้อย่างชัดเจน และรอบด้านมากยิ่งขึ้น นำไปสู่การกำหนดนโยบายและกฎเกณฑ์ที่เหมาะสม
ไม่เพียงเท่านี้นะ เพราะงานวิจัยยังมีส่วนช่วยในการสนับสนุนและส่งเสริมนวัตกรรมทางการเงิน ทั้งในด้านของผลิตภัณฑ์ กลไกตลาด และการกำกับดูแล ซึ่งช่วยเพิ่มในด้านของความหลากหลาย และความสามารถในการแข่งขันของตลาดทุนไทยอีกด้วย เรียกได้ว่าประโยชน์ที่ได้รับจากงานวิจัยกลายเป็นรากฐานสำคัญ ที่ช่วยพัฒนาตลาดทุนไทย ให้สามารถขับเคลื่อนได้อย่างยั่งยืนค่ะ
เพื่อส่งเสริมการพัฒนางานวิจัยด้านตลาดทุน กลตจึงได้จัดงาน SECCapitalMarketSymposium สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างในปีนี้ก็เปิดโอกาสให้อาจารย์ นิสิต นักศึกษา และผู้ที่สนใจ ร่วมส่งผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุน นอกจากนี้ภายในงานยังมีการเสวนา หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนไทย จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอีกมากมาย
สำหรับคนที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมผ่าน Facebook Live ได้ที่เพจของกลต.ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางกลต.ที่ขึ้นอยู่ทางนี้เลยค่ะ มาร่วมส่งเสริมการวิจัยในตลาดทุนไทยไปด้วยกันนะคะ
แล้วพบกันใหม่ใน กลตขอเล่าง่ายๆ
กลต. ขอเล่า